มาดักหนูนาด้วยเหยื่อมันสำปะหลังนะครับผม หมายนี้ผมเคยมาดักรอบหนึ่งแล้วนะครับ เคยได้ตัวไปแล้วนะฮะ แต่คิดว่ายังมีตัวเหลืออยู่นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาซ้ำหมายเดิมนะครับผม เหยื่อที่ผมจะใช้วันนี้นะครับผมเป็นมันสำปะหลังแล้วก็โรยด้วยข้าวเปลือกนะครับ แล้วลองมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวไหมนะครับจุดนี้นะครับผมจะวางเยอะๆเลยสัก ห้าหก อันเลยนะครับ เพราะว่าเห็นรอยมันคุ้ยมันกัดหญ้านะครับผม ก็ดักไปเรื่อยๆนะครับผมหาที่หาทางทำเลเหมาะๆนะครับ เพราะรอบที่แล้วที่ผมมาดักนะครับ มันเหมือนจะง้างกับดักผมไปด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นผมจึงต้องมาย้ำแค้นมันสักนิดนึงนะฮะ พอเสียบมันเสร็จแล้วนะครับผมก็จะทำการเอาข้าวเปลือกมาโรยมากองไว้ด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผมผมจะใช้น้ำหอมนะครับ นี่เลยนะฮะ เป็นน้ำหอมดักหนูนานะครับผมซึ่งได้สั่งมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งน้ำหอมยี่ห้อนี้นะครับผมผมคิดว่ามันใช้ดีเลยนะฮะ อ่าพอดักกันเสร็จแล้วนะครับ ก็จะพาพี่ๆไปดูตอนกลางคืนเลยแล้วกันนะครับ ผมว่าจะเป็นยังไง มารอลุ้นกันนะครับ อ่ามาดูอันแรกนะครับผม
นี่หนิมซิ่งนะครับหนิมซิ่ง
ยังไม่กินนะครับ เหมือนจะยังไม่ออกหรือเปล่านะฮะหนู มาดูอันที่สองก็เหมือนเดิมนะครับผม
ซิ่งครับ
ไม่มีรอยคุ้ยไม่มีอะไรเลย
ก็หนิมซิ่งนะครับ หนิมซิ่ง
เงียบเหงาเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เข้านะครับหรือว่าหนูมันยังไม่ออกหรือเปล่านะครับผม มาดูอันนี้ครับ กลับหายครับเพื่อนๆมาลุ้นกันนะครับว่าจะโดนจะอยู่หรือเปล่านะฮะ
อ้าวกลับหายครับ อ้าวมาแล้วครับ
แบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับโดนครับผมโดนก้านคอเลยนะฮะ
โอ้โห เอฟครับ นี่ครับ
กับดักอันนี้นะครับเป็นอันสุดท้ายพอดีโหนึกว่าจะแห้วซะแล้วคืนนี้
แท้ครับ
อ่ะ สรุปผลงานคืนนี้นะครับมาเช็คกับรอบแรกนะครับได้มาหนึ่งแต้มนะครับตัวใหญ่พอสมควรเลย อ่ะเดี๋ยวเรามารอลุ้นต่อนะครับในตอนเช้านะครับผมเดี๋ยวว่าไปพี่ๆไปเลยละกันนะครับ มาต่อกันตอนเช้านะครับผมอากาศก็จะเย็นๆนิดหนึ่ง มารอลุ้นกันว่าจะได้จะมีตัวบวกเพิ่มจากของเมื่อคืนหรือเปล่านะครับ มาดูอันแรกนะฮะ เงียบเหงาเหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่ามันจะคาบกับดักผมย้ายที่นะฮะ
มันดึงกลับออกมาข้างนอกนะครับ
มันเหมือนมันดึงกับดักออกมาจากกองข้าวนะครับผม
เก่งแท้วะ
แล้วมันก็คุยกินกองข้าวนะฮะ อันนี้นะครับจุดที่เราได้ตัวเมื่อคืนนะครับ เป็นอันนี้ดักไว้ตรงที่เดิมเลยนะฮะ ไม่มาไม่ซ้ำนะครับ แต่ผมมั่นใจนะครับว่ามันยังมีตัวเหลืออยู่นะครับ อย่างนี้ เพราะว่ามันมีขุย มันเหมือนมันแบบตอนที่มัน เพิ่งขุดเสร็จใหม่ๆเลยครับ ขุยแบบเปียกๆเลยนะฮะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ คุยกินข้าวอย่างเดียวนะ ขุดลงไปข้างล่างกลับเลยนะ
โอ้มันขุดกินอย่างนี้เลยนะฮะ ฉลาดเกิน
อันนี้ก็ไม่เข้านะครับผม กับดักเราก็น่าจะเหลืออีกอันนึงนะครับ เหลืออันสุดท้ายแล้วนะครับ มารอลุ้นกันว่าจะโดนไหม จะมีตัวไหม จะได้หิ้วหาง จะได้เพิ่มอีกตัวไหมครับ บวกกับเมื่อคืนนะฮะ มาดูอันสุดท้ายนะครับผม เงียบนะครับ ไม่เข้า มันเข้านะครับ แต่คือมันประมาณแบบว่า มันคุยกินใต้กับดักเลยนะครับ อ่ะสรุปผลงานนะครับผม ตอนเช้าไม่มีแต้มนะครับ แต่ยังดีที่เมื่อคืนได้มาหนึ่งหางนะครับ ผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ กับดักหกอัน นะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม